ในช่วงท้ายๆของพระคัมภีร์มีจดหมาย 21 ฉบับที่เขียนขึ้นโดยบรรดาผู้นำขบวนการพระเยซูในยุคแรก จดหมายเหล่านี้เขียนส่งไปยังชุมชนคริสตจักรเล็กๆในเมืองต่างๆทั่วอาณาจักรโรม
ทีนี้การเขียนจดหมายในโลกโบราณนั้นต้องใช้ทั้งเงินและความพยายามอย่างมาก ดังนั้นแต่ละฉบับจึงต้องถูกร้อยเรียงอย่างประณีตตั้งแต่ต้นจนจบ นั่นหมายความว่าเราควรอ่านจดหมายเหล่านี้ในฐานะงานวรรณกรรมที่สมบูรณ์ในตนเอง
ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยเรื่องการอ่านจดหมายฝากในพันธสัญญาใหม่ผ่านบริบททางวรรณกรรมกันดีกว่า ในบรรดาผู้นำคริสเตียนยุคแรกอัครทูตเปาโลได้เขียนจดหมายเป็นจำนวนมากที่สุด ในพันธสัญญาใหม่เรามีจดหมายของเปาโลอยู่ 13 ฉบับ ผมมักจะจินตนาการว่าเขาคงนั่งคิดคนเดียวแล้วเขียนบทความศาสนศาสตร์เหล่านี้
แต่เปาโลไม่ได้ทำงานหรือเขียนด้วยตัวคนเดียว อันที่จริงเขามักจะระบุชื่อคนในทีมที่ช่วยเขาเขียนจดหมายแต่ละฉบับด้วย
อ๋อใช่ๆอย่างเช่นทิโมธีกับซีลาส
แน่นอน เปาโลเดินทางไปทำภารกิจกับเพื่อนมิชชันนารีเสมอ พวกเขาช่วยกันคิด ขณะที่พวกเขาพูดคุย ถกเถียง และสั่งสอนร่วมกัน และเปาโลก็น่าจะรวบรวมบทสนทนา บทกวี และคำอธิษฐานเอาไว้ในสมุดของเขา
เหมือนที่เขาพูดถึงในจดหมายฉบับที่2ที่เขียนไปหาทิโมธี
ใช่แล้ว แล้วเปาโลก็ให้ทีมงานของตนมารวมอยู่ในห้อง แล้วก็เริ่มรวบรวมข้อมูลทั้งเก่าและใหม่เข้ามาด้วยกัน จากนั้นพวกเขาก็คงจะจ้างอาลักษ์มืออาชีพให้ร่างจดหมาย จนกว่าพวกเขาจะพอใจกับผลงานที่รวบรวมเนื้อหาสาระไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วก็ส่งจดหมายเหล่านั้นออกไป
ใช่แล้ว แล้วจดหมายนั้นก็จะถูกมอบให้กับทีมงานที่ไว้ใจได้ พร้อมกับคำกำชับว่าจะบรรยายจดหมายให้ผู้รับยังไง
บรรยายอ่านเสียงดังให้ฟังอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว คนส่วนใหญ่สมัยนั้นอ่านหนังสือไม่ได้ เปาโลกล่าวถึงเรื่องนี้มากกว่าหนึ่งครั้ง ในจดหมายของเขา เขาออกแบบจดหมายมาให้ฟังมากกว่าให้อ่านเอง นี่เลยเป็นสาเหตุให้จดหมายของเขาส่วนใหญ่เหมือนกับบทสุนทรพจน์
ดังนั้นเราจึงควรอ่านและฟังจดหมายเหล่านี้ตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเราจะสามารถชื่นชมได้ว่าเนื้อหาแต่ละส่วนผสานเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไง
ใช่เลย ทีนี้ทุกวัฒนธรรมก็ล้วนแล้วแต่มีธรรมเนียมการเรียบเรียงจดหมายของตน และในศตวรรษที่หนึ่งก็มีรูปแบบมาตรฐานของจดหมายอยู่ เราจะเปิดจดหมายด้วยการบอกถึงชื่อของผู้ส่งและผู้รับ จากนั้นก็เป็นคำอธิษฐานขอบพระคุณหรือกล่าวคำทักทาย ถึงจะพูดส่วนเนื้อหาของจดหมาย
ส่วนของเนื้อหานี้คือเหตุผลหลักที่ทำให้เขียนจดหมายนี้ขึ้นบรรยายถึงสิ่งที่ผู้รับควรจะรู้หรือควรจะทำอะไรบางอย่าง
ใช่แล้ว หลังจากนั้นก็เป็นบทสรุป โดยอาจจะเป็นคำทักทาย แผนการเดินทาง คำขอสุดท้าย หรือคำอธิษฐานก็ได้
ดังนั้นการเข้าใจว่าเนื้อหาจดหมายในพันธสัญญาใหม่มีแยกเป็นส่วนต่างๆแบบนี้ก็ช่วยเราในการอ่านได้ดีขึ้น
ใช่แล้ว ตัวอย่างเช่นจดหมายที่เปาโลเขียนไปยังเมืองเอเฟซัส
โอเคมีส่วนเปิดจดหมายจากนั้นก็เป็นคำอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าอย่างยาว
และตรงกลางของคำอธิษฐานเปิดนี้ เปาโลก็แนะนำแนวคิดหลักของจดหมายทั้งฉบับ ซึ่งเกี่ยวกับแผนการของพระเจ้า
เพื่อรวมสิ่งสารพัดทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดินโลกไว้ภายใต้พระเมสสยาเยซู แต่ข้อความนี้หมายความว่ายังไง
เมื่อเรามาถึงเนื้อหาของจดหมาย เปาโลก็จะย้ำและขยายแนวคิดที่ล้ำลึกนี้ออกมา
ใช่แล้ว เมื่ออ่านเนื้อหาของจดหมาย เราก็มักจะลืมไปว่าเปาโลกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่
ถูกต้องเลย เพราะว่าจดหมายถึงเอเฟซัสนั้นยาวประมาณ 3,000 คำ
และนี่ก็นับว่าสั้นแล้วเมื่อเทียบกับจดหมายฉบับอื่นๆของเปาโล
แต่อย่าลืมว่าเปาโลเขียนจดหมายเหล่านี้เพื่อให้อ่านออกเสียง ดังนั้นแล้วโดยปกติเขาก็จะให้ร่องรอยชี้ถึงพัฒนาการคิดด้วยการใช้คำเชื่อมอย่างเช่น ฉะนั้น หรือด้วยเหตุนี้ หรือเช่นนี้แล้ว
โอเค แปลว่าเนื้อหาในเอเฟซัสนั้นก็แบ่งออกเป็นย่อหน้าจำนวนมากมาย แต่ย่อหน้าทั้งหมดก็ขึ้นต้นด้วยคำเชื่อมเหล่านี้
ใช่เลย และแต่ละย่อหน้าก็มีแนวคิดหลักเป็นของตนเอง ย่อหน้าแรกนั้นเกี่ยวกับการที่พระเยซูผู้เป็นขึ้นจากตาย คือจอมกษัตริย์เหนือทุกสิ่งและทุกคน และสำหรับคุณที่ไม่ได้เป็นชาวอิสราเอลตอนนี้ คุณได้ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติใหม่ที่พระเจ้ากำลังสร้างขึ้นได้ ฉะนั้นครอบครัวใหม่เพียงหนึ่งเดียวของพระเจ้านั้นประกอบไปด้วยผู้คนจากทุกชนชาติ
ดังนั้นพระเจ้าได้ทำให้เกิดมนุษยชาติใหม่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูนั่นเป็นแนวคิดหลักที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว และแนวคิดนั้นก็เชื่อมประสานทุกๆย่อหน้าตั้งแต่บทที่1ถึง3เข้าด้วยกัน จากนั้นเราก็มาถึงบทที่4และเราก็ได้พบคำเชื่อมที่สำคัญ
คำว่าฉะนั้น
ถูกต้อง คำเชื่อมนั้นเป็นเหมือนกับบานพับระหว่างเนื้อหาครึ่งแรกและครึ่งหลังของจดหมายนี้ พระเจ้าได้ทำให้เกิดมนุษยชาติใหม่ในพระเยซู
ฉะนั้นแล้วยังไงต่อ
เป็นคำถามที่ดี ให้เราดูกันต่อไปเรื่อยๆ และเราจะสรุปย่อหน้าต่างๆในบทที่4 มนุษยชาติใหม่ของพระเจ้านั้นมีความหลากหลายอย่างมาก ดังนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะสิ่งทรงสร้างใหม่ของพระเจ้า ฉะนั้นนั่นเรียกร้องเราให้เรียนรู้ที่จะรักและให้อภัยกันและกัน เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน
เนื้อหาส่วนนี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่แล้ว คุณจะเห็นว่าเนื้อหาส่วนต่างๆในจดหมายนี้ผสานรวมกันเป็นแนวคิดหนึ่งเดียว พระเจ้าได้ทำให้เกิดมนุษยชาติใหม่ในพระเยซู ฉะนั้นจงดำเนินชีวิตในแบบที่ทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวนั้นจำเริญขึ้น
การได้เห็นเนื้อหาแยกออกเป็นส่วนๆแบบนี้ช่วยได้เยอะมากนี่เป็นเหมือนกับแผนที่เพื่อผมจะไม่หลงทาง
ใช่แล้ว และคุณสามารถอ่านจดหมายทุกฉบับในพันธสัญญาใหม่ได้ด้วยวิธีนี้ แบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนๆ เพื่อจะเห็นสาระหลักของแต่ละย่อหน้า
จากนั้นก็มองหาแนวคิดที่ปรากฏซ้ำๆรวมทั้งคำเชื่อมต่างๆเพื่อที่จะเข้าใจว่าเนื้อหาเหล่านี้เชื่อมโยงกันอย่างไร
แล้วคุณก็จะได้พบว่าบรรดาอัครทูตนั้นปราดเปรื่องมากในการเชื่อมเนื้อหาแต่ละส่วนเข้ามาเป็นวรรณกรรมที่กล่าวกับสาวกพระเยซูกลุ่มแรก และยังคงกล่าวกับเราได้ในปัจจุบัน